สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมีสินค้ามาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ อันนี้นะครับก็จะเรียกว่าประแจกระบอกนะครับเอาไว้สำหรับถอดที่ล็อกหินเจียนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งเจ้าประแจกระบอกตัวนี้นะครับมันจะมีประโยชน์ก็คือ เวลาที่ เราใส่ใบของหินเจียไว้นานๆนะครับบางทีมันอาจจะเกิดสนิมนะครับหรือว่า ในกรณีที่เราขันแน่นจนเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้หินเจียเนี่ย เวลามันหมุนเนี่ยมันจะยิ่งล็อกแน่นไปเรื่อยนะครับ แล้วทีเนี้ยไอตัวประแจของมันเนี่ยนะครับบางทีมันก็ถอดไม่ออกนะครับ แต่เจ้าประแจกระบอกตัวเนี้ยนะครับมันสามารถช่วยเราได้นะครับเพราะว่ามันสามารถต่อเข้ากับ ตัวบล็อกไร้สายอย่างนี้ได้นะครับผมเพราะว่า ภายในนะครับ มันจะเป็นขนาด4หุ่นนะครับผม นี่นะครับมันสามารถต่อเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับผม หรือว่า เราสามารถต่อเข้ากับ ด้ามขันก็ได้นะครับผมอันนี้จะเป็นหัวต่อสำหรับด้ามขันนะครับผม นี่ต่อเข้าไปนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถ ถอด ใบของหินเจียได้นะครับ นี่ นะครับ แล้วเจ้าตัวเนี้ยนะครับมันมีประโยชน์ก็คือเวลาเราใส่หิน ประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือหินประเภทเนี้ย นี่นะครับ หินตัวเนี้ยจะใช้ในงานหินขัด ซึ่งประแจที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันไม่สามารถขันได้นะครับผม นี่นะครับอันเนี้ยประแจของ ที่เขาแถมมาให้นะครับ มันจะไม่สามารถ ขันได้นะครับ เมื่อเราใส่หินลักษณะนี้นะครับผมเมื่อเราใส่เข้าไปนะครับ เนี่ย เราจะไม่สามารถ ใช้ประแจของเดิมนะครับขันได้นะครับผม นี่นะครับผมแต่เมื่อเรามีประแจตัวนี้นะครับผม เราก็จะสามารถ ขันได้นะครับผม นี่ โดยจะใช้ด้ามขัน นะครับหรือว่าจะต่อเข้ากับ ตัวบล็อกไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นขนาด4หุ่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวต่อเข้ากับ บล็อก นี่นะครับเห็นไหม มันก็สามารถ ขันได้เลยนะครับผม ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับผม ตัวประแจนะครับจะเป็นโลหะอย่างดีเลยนะครับ ใครมีความต้องการที่ใช้ประแจในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เป็นงานเฉพาะ แบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ